บรรยากาศออกกำลังกายตอนแรงที่เดินมอสอนะเดินเดินงานเด้อเนี่ยเดินกีฬาเดินส่งตอนแรงนะครับผมมันได้เขามาออกกำลังกายออกเครือกันนะส่งนี้อากาศหนาวรักสุขภาพก็ยังเดินเล่นกัน บ,บ,าาบางคนกะแลนบางคนกะแลนบางคนกระนั่งมือแลนกระนะั่งครับนี่การสสวยนะครับตอนเย็นที่เดินกีฬามอ เราพักโน้นบว่เจิไปหอดบะกำลังมืดต่เวนกำลังตกผู่อตอนนี้นครับคนมาแลนเยอะมากเลย โอ้จับหอบเลยวันนี้ประมาณ2องสามหอบนี่ยยางมาขาลอยนะทุกคนยางน้เดียวกับขาลอยคนมาเดินเล่นหลายนะครับยงางออกกำลังกายสองตอนแรงกแกลนงสองพอลูก,กแกล้ ขาแข้นเทสาวเสือขาวกแนแลนบอกกาแลนนี่เมื่อไงสองตอนเย็นยนะครับ ดีมืดๆตรงนี้กำลังจะมืดนะมันจะมืดฟูหายงส้นมืดกำลังยางไปอ่ถ่ายเพื่ถ่ายคลิปโดรนนะฮะ เล่นฟุตบอลหลายคนนะผู้ชายสลายมือริบโอ้มีคุมเนื้อย,ย่านล่มเนื้บาดเจ็บกันเล่นแห่งหหหหเล่นกันแบบมวนๆออกเหงอแกจะมืแดแลยทุกคน เน้ยไปโอ้เหมือนละคนอย่างหลายนะคน <c oughs> เป็นนักศึกษาครูอาจารย์ไปรุ่นนะครับ <c oughs> ยังเอาเครือกันเด้อสองคนนีกันแหลงภาพบรรยากาศตอนแรงของสนามกีฬามอสโอดงดกเอาคลิปตอนเย็นมาฝากนะทุกคนนะครับผมออกกําลังกายะะงานพอมันเปิดอ,อ่าพอมันปวดแข่ปวดขา จะได้มีกามขาทุกคนอยากจะได้มีกามขาทุกคนนะครับคนคนไลยคนไลยมืดแล้วนะฮะมืดแล้ว ขา,าเมื่อเลยคุณสามสี่หอบเนี่ยเอาเหือเอาเหือ,อ,หอนี่ร้านอ่อสะดอกซื้อร้านขายน้ำกันยังนะ เวลาเวลาแล่นเหมือนนะซื้อน้ำยู่ตรงนี้ไปไปซื้อน้ำกินเวลาเดือออกก็เสมอกินลูกซ้นก็มีจอดทอดให้ลูกซ้นอทอดให้ โอเคนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคืนนี้จบปิดไลฟ์ก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาฝากให้ทุกคนนะครับตอนเย็นบายยทุกคนเดี๋ยวเมื่อหน้าจะมาถ่ายอีกนะครับสำหรับการออกกำลังกายของเดินสนามกีฬามอสอนะครับของเดินมหาลายัยแห่งศาสตร์นะครับ บายบายนะครับบายบายด้วยนะครับโอเคนะครับบายบายเจอกันคลิปหน้านะครับบายบาย